สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ อยู่กันในโซนเขาเรียกโซน C โซน C นะสุดซอยนะครับ นี่มีทั้งรถตู้นะรถกระบะ4ประตูนะวาล่าแคป นะครับหรือจะเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับ 2.4 E Plus คันสีขาวคันนี้ นะครับถ้าใครสนใจนะครับรถมือ2นะครับบางทีผมก็ถ่ายไม่หมดเพราะว่าบริษัทรถมันเปลี่ยนบ่อยตลอด นะครับถ้าใครสนใจรถกระบะมือ2รุ่นไหนนะครับลอง add ไลน์นะครับหรือว่า โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ขึ้นโชว์อยู่นะครับ 0626407776 นะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอรถที่มีให้นะครับแล้วมันก็ตรงสเปคกับลูกค้าต้องการ นะครับเดี๋ยวมาดูที่คันแรกกันก่อนนะ 2.4e นะครับ คันนี้ปีอะไรเนี่ย18 19นะ คันนี้ปี18นะครับปี18ราคาถูกจังปี18เป็น Smart Cab นะครับ 2.4e มี Carry Boy ด้านหลังนะครับติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าราคา 485,000 บาท นะครับคันนี้ 485,000 บาทนะครับกับ Toyota Revo Smart Cab ตัวเตี้ยนะครับสวยๆนะ485นะครับฟังไม่ผิดนะครับ485ได้รถปี18ไปเลย นะครับ จะเป็น Navara นะครับ 2.5e นะครับเป็น Black Edition นะครับ 2.5e คันนี้ราคาถูกนะครับ คันนี้ราคา 479,000 บาทนะครับสำหรับใครที่รัก หรือหลงไหลในตัวกระบะนะครับค่ายนิสสันนะครับอึดถึกทนนานนะครับคันนี้แน่นอนนะครับ 2.5e Black Edition นะครับโอ้ยมี Fortuner มาหลงอยู่นี่ด้วย นะมี Fortuner มาหลงอยู่นี่ด้วย คันนี้เป็นปี 16 นะครับคันนี้เป็นปี 16 นะครับ Toyota Fortuner ปี 16 นะครับราคา 869 นะครับรถหน่วยงานธนาคารออมสินปลดระวางนะครับ3ปีปลดนะครับประมูลมาขายต่อเลยนะคันนี้สวยๆนะครับเลขไมล์ก็มีตั้งแต่130,000ไปจนถึง170,000นะครับสำหรับตัว Fortuner โฉมนี้เรามีประมาณ10กว่าคันก็จะอยู่สุดตรงนู้นเลย นะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็น Toyota Revo Smart Cab ที่เป็นรถไม่มี Carry Boy นะคันนี้เป็นรถตัวเปล่าเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับคันนี้ได้ตัว G ด้วยนะครับได้รุ่นท็อป นะครับเป็น 2.4G นะครับปี 2017 นะครับใครที่หารถกระบะแคปสีขาวนะครับ 2.4G ปี 2017 นะครับคันนี้ราคา 489 นะครับแต่ถูกแบบคันนู้นปี 18 485 คันนี้ปี 17 489 นะครับได้เป็นตัว G ด้วย นะครับรถ ต่างกันปีหนึ่งนะครับแต่ได้เป็น 2.4G นะครับ 2.4G เนี่ยพวกข้างในมันก็จะพวกระบบไฟฟ้ามันจะเยอะนิดนึง นะครับที่เป็นตัว G เนี่ย พวงมาลัยมันจะเป็น multifunction นะครับแล้วก็หน้าปงหน้าปัดหน้าจอแอร์อะไรก็จะเป็น auto หมดเลยนะครับเนี่ยเป็นแอร์ auto นะครับเกียร์ manual 6 speed คันนี้ราคา 489 นะครับสำหรับตัว Smart Cab 2.4e นะครับ เป็นตัว standard นะครับ เป็นตัวธรรมดาเนาะ นะครับคันนี้ นะครับ ถ้าคันซ้ายมือนะครับ คันนี้ก็เป็น 2.4e เช่นกันนะครับ รถคันนี้เป็นปี 16 นะครับเป็น 4 ประตูนะครับ Prerunner นะครับ รู้สึกจะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคันนี้นะครับ เป็นปี 16 ราคา 589 นะครับ ราคา 589 เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วย นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เลขไมล์130,000นะครับ รถปี 16 4 ประตูออโต้ 2.4e นะครับ ยังไงก็คุ้มคันนี้นะ ถ้าใครซื้อไปก็ มีอาจจะถ้าไม่ชอบล้ออะไรนี้ก็ไปเปลี่ยนล้อใช้นะ รถปี 16 ราคาเท่านี้นะ ผ่อน 11,000 นะครับ 4 ประตู สีดำเกียร์ออโต้ คือมันได้เกียร์ออโต้แล้วก็เลขทะเบียนสวยนะ 193 นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับเนี่ยนาวาร่าเนี่ยผมบอกแล้วนาวาร่าเยอะนะคันนี้ก็เป็นนาวาร่า4ประตูนะครับ Black Edition ราคา 579,000 บาท นะครับ 579,000 บาทกับ Black Edition นะครับ 2.4 เอ้ย 2.5e นะครับ DDTI VGS Turbo นะครับ ปี 2019 นะครับ ราคา 579 เนี่ยนาวาร่าราคาถูกๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ จริงๆ นาวาร่า4ประตูมาปุ๊บไปปั๊บมาปุ๊บไปปั๊บ เพราะว่ารถมันขายเร็ว นะ คันนี้ก็เป็น 2.8G นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อที่ผมบอกนะครับ เป็นปี 2017 นะครับ ราคา 749,000 บาทนะครับ 749,000 บาทนะครับ รถปี 2017 ไมล์61,000นะครับ รถสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีอะไรให้ครบหมดเลย เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ คันนี้ผมน่าจะจำผมไปขับมาเอง นะครับ แบบเป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ กระจกเป็นออโต้4บานนะครับ ตัวที่เป็น 2.8G เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดของรถกระบะนะครับ ระบบไฟฟ้ามันจะจัดมาเต็มนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ แอร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction มีระบบ cruise control ให้ นะครับ มีปุ่มสตาร์ทให้นะครับ เนี่ยเลขไมล์61,000นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ เป็นรถที่เป็น 4 wheel นะครับ มี diff lock นะครับ ราคา 749 นะครับ ใครที่อยากได้รถลุยๆนะครับ ของค่ายโตโยต้านะผมบอกเลยว่าอึดถึกทนนะครับ เครื่องยนต์ดีมาก นะครับ คันนี้ราคา 749,000 บาท นะครับ คันถัดมานะครับก็เป็น Toyota Fortuner นะครับ คันนี้เป็นปี 2013 นะครับ คันนี้เป็นปี 2013 นะครับ เป็นตัว 2.5G นะครับ ปี 2013 ตัว 2.5G ราคา 625,000 บาทเนี่ย ถ้าใครอยากได้รถครอบครัวผ่อน 12,000 นะครับขอใช่ผ่อนประมาณ 12,000นะครับ คันนี้ 600,000 11,000 12,000 ประมาณนี้นะครับ ผ่อนประหยัดนะครับ แล้วก็ได้รถที่เป็นสีขาว บอดี้สวยนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ 205,000 นะครับ 205,000 จริงๆ รถตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์D4D นะครับ 2005 D4D ก็เรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องอะไรเขาดีอยู่แล้วนะครับ เป็นรถครอบครัวที่ต้องเรียกว่าผ่อนเบาๆนะครับ มาพร้อมยาง Maxxis อะไรให้สติกเกอร์คาดประตูว่า TRD Sport Evo นะครับเนี่ยรถสวยๆทั้งนั้นนะครับ ลูกค้านะครับ บางที เข้ามาไม่ถูกหรืออาจจะเห็นแค่ในคลิปว่ารถมันน้อยแต่ บางครั้งก็ ถ่ายไม่ถูกนะครับ เพราะว่ารถมันจอดไกลกันด้วยนะ คันนี้ก็เป็น 2.5e นะ TRD Sport Evo Gear Auto นะครับ เป็นโฉมปี 15 นะครับ รถสวยๆ พร้อมชุดแต่งรอบคัน นะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยเราก็มีนะ 4 ประตูตัวเตี้ยก็มีนะ 2.4e นะครับ คันนี้ราคา 469ไหม469ใช่ด้วย ราคา 469 2.4e ราคา 469 ปี 2016 นะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูนะครับ มี Carryboy นะขนของสบาย หลายคนสงสัยว่าทำไมรถมี Carryboy นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่า รถที่เราเข้ามาเราจะเน้นรถที่เป็นรถหน่วยงานและรถประมูล เพราะเราต้องดูเรื่องโครงสร้าง body และการ maintenance เข้าศูนย์ นะครับ อันนี้คือจุดหลักๆเลย ลูกค้าที่ซื้อรถไปก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเราเอารถบ้านรถอะไรมาขายเนี่ย เราประวัติมันตรวจยากนะครับ แล้วบางทีโดนย้อมมาด้วยมันจะไม่คุ้ม นะครับ หรือว่าจะเป็นคันนี้ Navara 2.5 นะครับ เป็นตัว Sportech นะ 2.5 Sportech ปี 2018 นะครับ ราคา 499 นะครับ คันนี้ราคา 499 นะครับ เป็นตัว Sportech นะครับ ผมอาจจะพูดสะดุดสะดุดนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันยังไงดี อากาศมันไม่น่าทำงานเลย ดูอากาศ มันน่านอนมากนะ เพราะว่ากรุงเทพมันครึ้มตั้งแต่เช้าฝนตกทุกคืน และตอนเช้าก็ตกตอนมาทำงานอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ยอมรับเลยว่าน่าจะยังไม่ตื่น นะ คันนี้เป็นนิสสันนะครับ นาวาร่า 2.5 Sportech นะครับ ก็จะได้ล้อแม็กชุดแต่งนะครับ sport bar ด้านหลัง นะครับเนี่ยมี roll bar อะไรให้ นะครับ สวยๆเลยนะคันนี้ราคา 499 นะครับ ราคาถูกมาก ราคาถูกมาก 499 นะครับ MU-X ก็มีนะครับ คันนี้ปี 20 นะครับ เป็น Highlander นะครับ ราคา 619 นะครับ ปี 21 1.9 LDA นะครับ ปี 21 ราคา 619,000 บาทนะครับ คันที่อยู่โซน A ด้านหน้าคลิปก่อนหน้านี้ราคา 599 นะ คันนี้ปี 21 ไปคันนี้มันเป็นปี 21 แท้ อีกคันเมื่อกี้มันเป็นปี 21.22 นะครับ กระจังหน้ามันเปลี่ยนเป็นตัวปัจจุบันแล้วนะครับ คันนี้ราคา 619 คันเมื่อสักครู่ตอนนั้นราคา 599 นะครับ ท่านผู้ชมถูกใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ หรือเป็นรถครอบครัวไซส์ใหญ่อีกนิดนึง นะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เพิ่งเข้ามา ล้างเสร็จปุ๊บติดจองปั๊บนะ คันนี้ก็ราคา 800,000 กว่าบาทนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับ นี่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะ 2.8 นะครับ 2.8 คันนี้สวยๆ เป็นกระจังหน้าพาโด นะครับ เอ้ย คันนี้ไม่ใช่ 2.8 แต่คันนี้เป็นรถปี 2019 เป็นเครื่อง 2.4V ราคา 1,50,000 บาทนะครับ ตกแต่งมาด้วยกระจังหน้าพาโด นะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ทุกคันที่ผมถ่ายไว้หรือว่าอยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ ผมพามาชมเล่นๆเนาะวันนี้ นะครับ ก็รีบไปถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายบางทีมันร้อนแล้วก็ หมดอารมณ์ถ่าย <laughs> นะครับนี่หมู่การจอดรถมีการวัด ตลับเมตรก็มานะครับยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ 0626407776 ครับ ขอบคุณครับ